สวัสดีครับ ผมมีชุดล่าง ชุดนี้ครับ ที่ผมลงไป แล้วผมจะตัดชุดให้ท่านครับทีนี้ ปกติตรงนี้มันจะเป็นเลข4ตัวใช่ไหม ทีนี้ผมจะจับคู่ให้ครับ มาดูวิธีการ ตัด4ตัวให้เหลือเลขเป็นคู่จับชุดเป็นคู่ให้เลยครับ มันจะง่ายต่อการไปเสี่ยง ดวงในการซื้อสลาก ให้มันดี มากขึ้นกว่าเดิมครับ มาดูนะครับว่าผมจะทำแบบไหน ก็ใช้ตัวเดิมนี่แหละครับ มาคำนวณให้ทุกๆท่านได้ดูมาดูก่อนครับ ผมอยากให้ท่านดูก่อน ก็เริ่มจากตรงนี้ไปแล้วครับ ก็เอาเลข83นี่มาตั้งเหมือนเดิมครับ ได้แบบนี้แล้วทีนี้ เอาตรงนี้บวกกันลงมาครับ มันจะได้เลขอีกชุดหนึ่ง แล้วเสร็จแล้ว เอาเลข4ตัวนี้บวกกันครับ นี่ครับบวกกันเป็นคู่ๆไป8 9 7นี่ครับ0 1ก็ได้1 3 4ได้7 5 6ก็ได้1 1บวก3ได้4 5บวก7ได้12แล้วทีนี้ก็เอา3ชุดนี้บวก กันลงมาอีกทีนะครับ7บวก1ได้8 7บวก1ได้8 4บวก2ได้6เอาเฉพาะ2ตัวนี่ครับ2ตัวจะมีหลัก10ล่างอยู่ตัวหนึ่ง นี่ครับ และทีนี้เอาอีก เลขตัวนี้ มาบวกกันอีกทีนึงครับ9บวก5ได้เท่าไหร่ครับ9บวก5ได้14 5บวก3ได้เท่าไหร่ครับได้8 0บวก4ได้เท่าไหร่ครับได้4 4บวก5ได้เท่าไหร่ครับได้9แล้วทีนี้ ให้ท่านดูแบบนี้ครับ จากตรงนี้เราได้2ตัวเลขหลัก10แล้วใช่ไหม ตรงนี้จะคือหลักหน่วยเลย แล้วบางครั้งก็มา2ตัว ผมจะจับคู่ให้ครับ ก็จะได้8 4 8 8แล้วก็8 9เลขมันเข้าไปที่8 9ล่างครับ เลข2ตัวก็ออก8 9 5 0 3 8 9นี่ครับ ถัดมาครับ ก็ใช้8 4คำนวณเหมือนเดิมครับ ก็นับไปเหมือนเดิม นี่ก็บวกลงมา เอาบวกกันเหมือนเดิมครับเป็นชุดๆไป8 9ได้7 0 1ก็ได้1 4 5ได้9 6 7ก็ได้3 2 4ได้6 6 8ได้14 7บวก1ได้8 9บวก3ได้12 6บวก4ก็ได้0แต่ว่าเราเอาแค่2ตัวนี้ครับ เอาตัวนี้บวกกันอีกทีนะครับ จะบวกไขว้กันแบบนี้นะครับ เนี่ย บวกไขว้แบบนี้9 6ได้เท่าไหร่ครับ15 5บวก6ได้11 0บวก5ก็ได้5นี่ครับ เห็นไหมอันนี้9 9บวก6ได้15ใช่ไหม แล้วก็6บวก6บวก4ก็ได้0แล้วก็0บวก5ได้5 5บวก6ได้11จะได้เลข4ตัวเนี่ย ในนี่มันจะมี หลักหน่วยอยู่ตัวหนึ่ง ของเลขท้าย2ตัวและตรงนี้จะเป็นหลัก10จับคู่ให้ครับ ก็จะได้8 2 8 8 5 8 5แล้วก็8 0 8 1 2 5 2 0แล้วก็2 1ถ้าเลขไหนมันซ้ำกันมันจะได้น้อยน้อยชุดครับแต่ถ้าเลขมันเยอะมันก็จะได้อยู่ประมาณ6คู่ ก็เลขก็เข้าไปที่21นี่ครับ มันออก3 3 6 2 1เข้าไปที่21ตรงนี้ก็89ผมหาวิธีจับคู่ให้ได้ครับ ก็ต่อไปก็เอาเลขนี้ครับ ที่มันออก46เนี่ยเอา6 7 6มาตั้ง บวกกันลงมาเหมือนเดิมครับ ก็บวกเป็นคู่ๆ7 8ก็ได้5 9 0ก็ได้9อันนี้6 7ได้3 8 9ก็ได้7อันนี้3 5ได้8 7 9ได้6บวกกันครับอันนี้ได้4ได้0ได้4นี่ครับ จะได้หลัก10ล่างคือ4กับ0และทีนี้เอาตัวนี้ บวกไขว้เหมือนเดิมครับ8 8ได้6นี่ครับ8 8 6 8 5ก็จะได้3 9 7ก็ได้6 7 7ก็ได้14นี่ครับ จับคู่ครับ ก็4 6นี่ครับ แล้วก็4 4 4 3 0 6 0 4แล้วก็03ก็เลขก็เข้าไปที่46นี่ครับ ออก0 4 1 4 6มันยังง่ายต่อการไป หาซื้อฉลากครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมานี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับเอา97ตั้ง บวกกันลงมาเหมือนเดิมครับ ถ้าคลิปนี้มันนานก็อย่า ว่าผมนะครับมันจะใช้เวลาหน่อยนึง ต้องอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจก่อน ก็บวกกันเป็นคู่ๆเหมือนเดิมครับ9บวก0ก็ได้9 1บวก2ก็ได้3 7 8ก็ได้5 9 0ก็ได้9 6 8ได้4 0 2ก็ได้2จะได้2 4 6นี่ครับหลัก10มาอีกแล้วนี่ครับเนี่ยมาเลข2แล้วเนี่ย ทีนี้เอาตัวนี้ บวกไขว้เหมือนเดิมครับ อันนี้0บวก9ก็ได้9 9บวก8ได้เท่าไหร่ครับได้17 1 8ก็ได้9 8 0ก็ได้8นี่ครับหลักหน่วยมาแล้วเห็นไหม ทีนี้เราก็จับคู่ครับ จะได้2 9 2 7นี่ก็2 8 4 9 4 7แล้วก็4 8ก็เลขก็เข้าไปที่2 8นี่ครับ เลขออก8 6 7แล้วก็2 8นี่ครับ คือหาวิธี ให้ท่านได้ครับ ต่อมามาดูงวด ที่จะออกนี่ครับ ที่1กันยา ผมก็คำนวณไว้เรียบร้อย ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ3 4ตั้ง ให้ท่านดูให้จบนะครับ แล้วท่านจะเข้าใจ 7 9 1 3 บวกกันเป็นคู่ๆเหมือนเดิมครับ3 4ได้7 5 6ก็ได้1อันนี้ได้9 4 5 9 6 3 6 7 3 7 9 6 9 1 1 3ได้4ก็จะได้8 2 0นี่ครับได้เลข2ตัวนี้ หลัก10แล้วก็ เอาตรงนี้มาครับมาบวกกันอีกทีหนึ่ง4 6ก็ได้0 6 9ได้15เอาได้5 5 5ก็ได้0 5 1ก็ได้6นี่ครับหลักหน่วยจะอยู่ฝั่งนี้หลักหน่วยล่าง จับคู่ครับ มาลุ้นกันครับงวดนี้ครับ ก็จะได้อะไรครับ80 85 86 20 25และ26นี่ครับ 1/9/67 แนวทางครับมันลุ้นกันครับ แล้วตรงนี้ ได้0 1 2 4แล้วตรงนี้ได้อะไรครับ มี2เท่ากับว่า20ครับเม็ดเดียวเลย นี่ครับ ตรงใจท่านใดก็ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ นี่ครับ นี่ผมหาแนวทางที่ดีที่สุดแล้วครับให้ท่าน ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ กดถูกใจให้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้แจ้งเตือนทุกคลิปครับเวลาผมลง คลิปนี้ก็มาฝากแค่นี้ครับขอบคุณครับจะยาวไปหน่อยนะครับ ก็ใครเข้ามาดูมาชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับขอบคุณครับ